สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aussie Variety นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีใครรอพี่หรือเปล่า คงคิดว่า เอ๊ะ พี่ธนาไปไหนนะ ทำไมไม่เห็นขึ้นคลิปวิดีโอเลย ถ้ามีคนรอก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่รอกันเพราะว่าวันนี้พี่ไปซื้อยามา อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้พี่ว่านะ พี่คิดเองนะ คลิปที่พี่จะขึ้นในหัวข้อเรื่องที่พี่จะคุยเนี่ยนะ พี่ว่ามันต้องโดนใจแบบ หลายๆคนมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง ราศีมีนกับคำว่า ทำบุญกับคนไม่ขึ้น อ่าโดนไหมโดนไหมโดนดิโดน เพราะว่าพี่เชื่อได้เลยว่า ราศีมีนหลายๆคนคงคุ้นๆกับคำนี้นะคะทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะ วันนี้พี่จะมาคุยกันถึงในภาพที่ว่าพี่เจออะไรมาบ้างนะ แล้วก็พี่อยากจะให้แนวคิดอะไรบ้าง ลองฟังแล้วคิดตามไปนะคะ แล้วก็มาแชร์ความรู้สึก แล้วก็มาแชร์ความคิด มาแชร์ประสบการณ์กัน มาแชร์สิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อท้ายคลิปที่แล้วว่าพี่จะมาบอกว่าชีวิต ชาวราศีมีนอย่างพี่สะบักสะบอมเจออะไรมาบ้างนะคะ เราจะพูดกันยังไม่พูดกันใน detail นะ เพราะวันนี้เรามีหัวข้อของเราเราจะพูดในภาพรวม สองพันสิบสี่ นะคะ ศึกสายเลือดนะคะ ระหว่างพี่น้องสายเลือดเดียวกัน สองพันสิบห้า มีปัญหาเรื่องงานนะคะ อย่างหนักหน่วงนะคะ แล้วก็ สองพันสิบหก มีปัญหาเกี่ยวกับ อัน อันนี้หมายถึงว่า ปัญหาใน สองพันสิบสี่ สิบห้า เนี่ย ก็ยังไม่ได้คลี่คลายนะคะ carry on มาเรื่อยๆนะคะ สองพันสิบหก นะคะ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ และก็ปัญหาเกี่ยวกับ บริวาร นะ สองพันสิบเจ็ด ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ คนโกง โกงเงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องเงิน overview ภาพรวมเงินแบบ หนักหน่วงนะคะ และปัญหา สองพันสิบแปด นี่คือกระอักลากเลือดก็คือแทบจะแบบสิ้นเนื้อประดาตัว เออ แทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอน สิ้นเนื้อประดาตัว แต่ปัญหามันจบ ถึงกลาง สองพันสิบแปด ซึ่ง หลายคนมองว่า โอ้โห เจอขนาดนี้ต่อกันไป สี่ห้า ปี ยังมีชีวิตอยู่รอด เออ พี่ยังงงเองเลยว่าทำไมพี่ยังมีชีวิตอยู่รอดมาได้จนถึงวันนี้นะ ก็อย่างที่บอก โชคชะตาจริงๆนะ ถ้าแล้วเราจะมาค่อยมาคุยกันในแต่ละเรื่องว่า เฮ้ยแม่งแต่ละเรื่องพี่เจออะไรมาบ้าง แต่บอกได้เลยว่า กระอักแค่นี้นะคะ อ่า ด้วยภาพรวมนะคะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็เจอแบบนี้ในหัวข้อใหญ่ๆนะคะ แต่เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ สิ่งที่พี่เจอ ว่า พี่คิดว่าราศีมีนเนี่ยทำบุญกับคนไม่ขึ้น จากที่ เหตุการณ์ต่างๆ เริ่มตั้งแต่ สองพันสิบสี่ จากปัญหาครอบครัวสายเลือดจนมาถึงคนนอกบ้าน คนในที่ทำงานคนนอกบ้าน พี่มามองว่าเฮ้ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจาก factor ที่ต่างกันนะคะ เกิดจากกลุ่มคนที่ต่างกัน แต่มันแม่งมีตัวที่เหมือนกันอยู่ตัวหนึ่ง คือว่า ทำบุญกับใครไม่ขึ้น ในแต่ละ factor ในแต่ละปัญหา มันจะมีตัวนี้เข้าไปเกี่ยวข้องหมด ทุกๆปัญหาในทุกๆปี นะมันพี่ก็เลยมานั่งวิเคราะห์ เฮ้ย มันเป็นเพราะเรื่องนี้อ่ะ เออทำไมชีวิตฉันแม่งทำบุญกับใครไม่เคยขึ้นเลย เหรอ แล้ว สิ่งที่หนักสุดเนี่ย การที่คุณทำบุญกับคนอื่น หรือคุณทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยนะคะ มันไม่เจ็บสาหัสเท่ากับคุณทำบุญกับคนใกล้ตัวคนในครอบครัวของคุณแล้วมันทำไม่ขึ้น อันนี้คือน้ำตาเนี่ยตกในสามารถร้องไห้ได้ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันสิบแปด ซึ่งปุ๊บปุ๊บร้องได้เลย มันมันอยู่ในนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะหายไปได้ แต่ว่า เราจะมีการจัดการกับมันยังไง นี่คือ point นี่คือประเด็นนะ คือปัญหามันเกิดขึ้นได้หมดอะแต่เราจะมีการจัดการกับมันอย่างไร มันนี่ไม่ใช่ใครนะ มันนี่ตัวเองอย่างไร เออ อันนี้น่าสนใจนะคะ พี่ขอหยิบยกปัญหา สองพัน ปลายปี สองพันสิบหก เข้าสู่ สองพันสิบเจ็ด นะคะ เราจะไม่ลง detail ว่าปัญหามันคืออะไร เป็นใครอะไรยังไง แต่พี่จะพูดให้คุณคิดเองว่าปัญหามันใหญ่แค่ไหนนะคะ พี่ช่วยเหลือ อุ้มชูคนคนหนึ่งเป็นสมาชิกในคลับนะคะ คือ มีฐานะที่ค่อนข้างแบบ คือแย่เออ ด้วยเราพี่ทำงานคลับมาเนี่ย พี่ไปช่วยคนนู้น พี่ไปช่วยคนนี้แต่น้องเขาเนี่ย พี่เนี่ยรักเป็นน้องนะ เฮ้ย คนที่ใกล้ตัวเราเนี่ยยังไม่สบายเลยนะคะ พี่ก็เลยตัดสินใจ พอไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ พี่เลยตัดสินใจกลับไปเมืองไทยอะนะ ก็ช่วยนะคะ ช่วยของพี่เนี่ย พี่จะไม่ลง detail นะ ว่าพี่ช่วยไง แต่คุณคิดเองว่าช่วยของพี่เนี่ยแค่ไหน ช่วยตั้งแต่ ตัวยันลูก เออ เอางี้ดีกว่า ช่วยอย่างเงี้ย แล้วช่วยมากแค่ไหน คุณคิดดูเอาว่า พอถึง วัน สงกรานต์นะคะ คุณต้องอ่า รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ คนที่คุณรัก ใช่ไหมคะ น้องเขา ถึงขนาด สิ่งที่พี่ให้เขาอะ ถึงขนาดต้องเอาน้ำมาล้างเท้าพี่ นะ กราบเท้าพี่นะ กอดพี่ ร้องไห้แล้วบอกว่า ขอบคุณพี่มาก ชีวิตนี้ ถ้าหนูไม่เจอพี่ หนูก็ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตหนูจะเป็นยังไง หนูรักและเคารพ และหนูขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่พี่ทำให้หนูและครอบครัวหนู ชีวิตนี้หนูจะไม่มีวันลืม ล้างเท้าแล้วกราบที่เท้าพี่ นี่คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นน้องๆที่ฟังก็คิดเอาเองแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่พี่ช่วยให้ สร้างมันยิ่งใหญ่แค่ไหน ที่จะทำให้คนคนหนึ่งก้มลงกราบ พี่โดยที่พี่ไม่ได้เป็นครอบครัวในครอบครัวเขาไม่ได้เป็นพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่เขาไม่ใช่ ได้และล้างเท้าพี่อ่ะเอาแค่นี้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ พี่ ก็คือคนอื่นอยู่ดี นะคะด้วยไม่ว่าด้วยจะ factor ปัจจัยอะไรต่างๆที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปอันนี้เราไม่คุยนะมันมีปัจจัยมากมายนะเราไม่คุยพี่ก็คือเป็นพี่เหมือนเดิมนะแต่เราจะมาคุยกันถึงว่าเฮ้ยพี่แม่งมีวิธีการจัดการหัวใจพี่เนี่ยยังไง พี่แม่งก็คนด้วยเวลารักใครเวลาให้ใครถึงแม้ว่าการให้ของพี่แม่งไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะเพราะว่าพี่ถือคติว่าจาก สิ่งที่พี่โดนกระทำจากครอบครัวสายเลือดเดียวกันแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเจ็บไปมากกว่านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นต่อจากนั้นถ้าพี่จะให้หรือช่วยอะไรใครพี่จะไม่คาดหวังเลยนะไม่คาดหวังเลยนะมันจะทำให้เราเจ็บน้อยนะแล้วไม่มีอะไรเจ็บไปกว่าสิ่งที่เราเจอมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราให้แล้วเราไม่คาดหวังเราก็จะเราก็จะไม่เจ็บมากแต่ เราคาดหวังในความเป็นพี่เป็นน้องนะเรารักเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเราอยากช่วยเหลืออยากทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นมันก็ จิตใจมนุษย์อะนะมีเลือดมีเนื้อมีความรู้สึกมันเป็นธรรมดาที่เราจะเสียความรู้สึกและเสียใจนึกออกปะแต่ว่า ประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเสียดายสิ่งที่เราให้ไปเพราะพี่จะมีคติอีกเช่นกันว่า คนอย่างพี่นะอยากเอาอะไรเอาไป เพราะว่าชีวิตพี่แม่งสร้างมาด้วยตัวเองอยู่แล้วพี่ไม่เคยกลัวพี่ไม่เคยอิจฉาริษยาใครพี่ไม่เคยอยากได้ขายของของใครเพราะอะไรเพราะถ้าพี่อยากได้พี่ทำเอาและพี่เชื่อว่าพี่ทำได้ด้วยนี่คือพี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของอะไรเนี่ยมันไม่มีอิทธิพล ที่เขาเอาไปเนี่ยมันไม่สิ่งที่พี่สร้างให้ไม่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกพี่นอกเสียจากว่าการที่พี่เสียความรู้สึกเพราะว่าพี่รักจริง แต่สิ่งนั้นเนี่ยมันทำให้จิตใจเราอะถามว่าบอบช้ำไหมบอบช้ำโกรธไหม แรกๆโกรธหลังๆไม่โกรธนะเพราะว่าอะไรเพราะเรากลับมานั่งคิด เฮ้ยเราจะปล่อยให้ความรู้สึกแบบนี้มาครอบงำชีวิตเราไม่ได้ นะ อย่างที่พี่บอกไปสิ่งที่พี่ให้มันยิ่งใหญ่แค่ไหนไปคิดเอาเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเงินทรัพย์สินหรือว่าจิตใจไปคิดเอานะคะถึงขนาดก้มลงล้างเท้าพี่กราบเท้าพี่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยแม่งถ้าเขามองวัตถุเป็นเรื่องสำคัญ มากกว่าจิตใจของเราที่ให้ไป เราควรที่จะต้องตัดตรงนั้นออก เหมือนกับอ่ะคิดง่ายๆปัญหาเกิดขึ้นแม่งเราแม่งถือมันไว้แบกหินก้อนหนักๆถ้าพี่ถือมันตั้งแต่ สองพันสิบหก ปัญหานั้น โอ้กูเสียใจมากเลยขอโทษนะคะเสียใจมากเลยเศร้าทำไมวะไม่เห็นถึงความดีไม่เห็นสิ่งที่ให้ไม่เห็นถึงบุญคุณแถมกลับมามองเราในแง่ที่ไม่ดีสิ่งที่เราให้คือนั่งคุณคิดถือแม่งไว้อย่างเงี้ยตั้งแต่ สองพันสิบหก น่ะ ถามว่า เฮ้ย เรามัวแต่นั่งคุ้นคิดอย่างเงี้ยเขาอะไรโอ้สบายใจเฉิบลันลานะอยู่กับสิ่งที่เราสร้างไว้ให้ มันไม่ได้มาแคร์เลยว่าโอ้โหยูจะรู้สึกยังไงนึกออกป่ะพี่ก็เลยตัดสินใจอ่ะพี่ก็ได้วิธีการจัดการชีวิตของพี่ทางออกของปัญหานี้คือ ในเมื่อเขาเลือกที่จะแคร์และอยาก ได้สิ่งที่พี่สร้างไว้โดยที่ไม่แคร์หัวใจพี่พี่ก็ตัดออกหนึ่งช็อต และไอ้ตรงที่อยู่กับเราล่ะเขาอาจจะตัดได้แต่ความรู้สึกของเราล่ะ แม่งก็ก็ฉันรักอ่ะฉันหวังดีอ่ะทำกับฉันแบบนี้ได้ไงความรู้สึกเนี้ยแม่งหนัก ตัดสินใจอะไรรู้ป่ะ วางเลย วางเลย วางนะตรงนั้นเลย แล้วย้อนกลับมาคิดถามตัวเองเฮ้ยที่ให้เขาไปอ่ะเพราะว่า เราอ่ะมีความสุขไม่ใช่หรอพอเราให้เราเห็นชีวิตเขาดีขึ้นเรามีความสุขนี่ เราไม่ได้มีความทุกข์นะ ใช่ป่ะแล้วแม้แต่วันวันนี้เนี่ยเขาเสวยสุขในสิ่งที่เราให้ เราควรจะมีความสุข ใช่ป่ะ และสิ่งที่เราให้เราให้น้องเราไม่ใช่เหรอ เออเราสร้างชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งเราอบอุ้มชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งขึ้นมา และเราทำไปเรามองย้อนกลับไป เฮ้ยสิ่งที่เราเริ่มต้นเราเริ่มต้นจากความรัก ความรักเขาความสุขที่เราได้เห็นชีวิตเขาดีขึ้นความสุขที่เห็นหลานๆลูกเขามีรอยยิ้มความสุขที่เห็นน้องเราคือตัวเขา เห็นครอบครัวเขาดีขึ้น ไม่ใช่เหรอ ถ้าใช่ เราทุกข์ทำไม ทุกข์ทำไม เราควรภูมิใจไม่ใช่เหรอ ในสิ่งที่เราทำ เพราะอะไร ตราบให้วันนี้เขาไม่มีเราแล้ว เราตัด เขาตัดเรา เราตัดเขาออกไป เราวางทุกข์นั้นทิ้งไปแล้ว ต่อให้ สองพันสิบหก จนถึง สองพันสิบเก้า วันนะ จนถึงณวันนี้ สิ่งที่เขาเดินอยู่ สิ่งที่เขามองอยู่ สิ่งที่เขาเห็นอยู่ทุกๆวัน มันคืออนุสาวรีย์ของพี่ อนุสาวรีย์ของการให้ที่เขาปฏิเสธไม่ได้ชั่วลูกชั่วหลานจนถึงวันตาย ว่าพี่ คือผู้ให้ นะ และ เวลาพี่มองย้อนกลับไป พี่ก็จะเห็นสิ่งที่พี่ได้ทิ้งไว้ให้เขา ตราบจน พี่ ไม่มีลมหายใจและเขาไม่มีลมหายใจ เราควรที่จะภูมิใจ เพราะสิ่งที่เราสร้างไว้ทิ้งไว้ มันคืออนุสาวรีย์ของความรัก อนุสาวรีย์ของคนคนนี้ที่เป็นผู้ให้ทิ้งไว้กับเขาที่เป็นผู้รับ ต่อให้เขาจะ ยังคงเห็นมันหรือเปล่า แต่เขาปฏิเสธไม่ได้ เพราะเขาต้องตายไปกับมัน เขาปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเขาอะ มันคืออนุสาวรีย์ในการให้ของพี่ เราควรที่จะสุขใจที่เห็นครอบครัวเขาดีขึ้น ปึ๊ก จบ จบปะวะ จบนี่ มันคือสิ่งดีๆ เสียดายเงินปะ ก็โอเคนะ เยอะอยู่ แต่ อยากได้เอาไป เพราะพี่หาใหม่ได้ และ สิ่งที่พี่ให้ไปวันนั้น บุญกุศลเนี่ย มันทำให้วันนี้พี่ได้มาก เป็นร้อยเป็นพันเท่า จากโชคชะตา พูดคำนี้ เพราะ พี่ไม่ได้จากครอบครัว พี่ไม่ได้จากคน จากไม่โชคชะตาส่งมา เรื่องจริง เรื่องจริง สาบานต่อหน้าพระ เรื่องจริง จากคนที่ใกล้ที่จะถึงขีดสุดท้าย เส้นสิ้นเนื้อประดาตัว อืม และบุญกุศลของการให้ก็นำพา ให้โชคพี่ ชะตาพี่ กลับมา เพราะอะไร พี่เชื่อว่าเพราะว่าพี่สร้าง บุญของการที่พี่เป็นผู้ให้ ให้พ่อแม่ ให้คนตกทุกข์ได้ยาก ตลอดระยะเวลาห้าปี เด็กนะคะในคลับที่พี่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สค่าการศึกษาเสื้อผ้า นมทุกอย่าง ที่พี่ให้มา วันหนึ่งที่พี่ถึงเวลาที่หมดสิ้นหลังชนกำแพง บุญกุศลนั้นแสดงผลให้พี่มาอยู่วันนี้และมารู้จักทุกๆคนในวันนี้ นี่คือความเชื่อของพี่นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าระหว่างทางพี่ไม่ได้ดิ้นรนนะ ดิ้นรนแทบกระอัก แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมนักหนา ต่อให้ให้ยังไง คุณอย่าคิดว่าโอ้โหแม่ง ทำไมวะ ทำบุญกับใครไม่เคยขึ้น ทำไมมันถึงไม่ขึ้นเพราะว่า factor เนี่ยในการที่คนเขาจะรู้บุญคุณคนเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เรา มันไม่ได้อยู่ที่ดวงชะตา factor มันอยู่ที่คนสองคนนะถ้าเราคิดว่าเรามีบุญคุณแต่เขาไม่ได้คิดเราจะไปขย่มหัวเขาบังคับให้เขาคิดมันก็ไม่ได้ นึกภาพออกปะคะมันอยู่ที่คนสองคนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะบังคับความคิดใครได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเอง ถ้าเกิดพี่คิดอย่างนี้พี่จะหยุดบทบาทของการเป็นผู้ให้ทันทีนะโลกใบนี้ก็จะไม่มีถ้าคนคิดไอ้แบบนี้โลกใบนี้ก็จะไม่มีคนที่เป็นผู้ให้เพราะพี่เชื่อเหลือเกินว่าคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นมันมากมายมหาศาลนักไม่ใช่แค่ราศีมีน แต่ราศีมีนอาจจะเจอบ่อยหน่อย อ่ะอันนี้พี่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 ก็อยากจะฝากไว้ในมุมมองของความคิดและวิธีการจัดการความคิดของตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งตรงนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกไว้ว่า ทำต่อไป moving on ทำต่อไปนะคะให้พ่อแม่ให้คน ทุกข์ทรมานคนที่เขา มีปัญหาไม่พร้อม นิดๆหน่อยๆคือให้ไปบุญกุศลจิตเนี่ยมันเกิดนะคะทำต่อไปนะคะทำต่อไปและโลกนี้เนี่ยมันจะสวยงามที่สำคัญอะไรรู้เปล่า ใจเราเนี่ยมันสบาย เพราะอะไรเพราะถ้าวันหนึ่งเราไปเจอคนที่เขา รู้จักบุญคุณคน เราจะมองการเจริญเติบโตเห็นสิ่งสิ่งนั้นที่เราสร้างมาเนี่ยอย่างภาคภูมิใจ นะตายไปก็เอาอะไรไม่ได้ นะพี่ทำไมมาถึงเป็นผู้ให้เพราะว่าลูกของพี่เนี่ยมีแล้ว โอเคแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเขาแล้วพี่สร้างไว้ให้เขาแล้วเขามีแล้ว อยู่สบายแล้วโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพี่แล้ว เพราะพี่สร้างไว้ให้เขาแล้ว แล้วถ้าพี่ยังมีชีวิตมีลมหายใจ ทำไมพี่ไม่ทำประโยชน์ ในการเป็นผู้ให้ให้กับผู้ที่เขา ยังขาดอยู่ เพราะ ต่อให้พี่สร้างมันมากขึ้นไปกว่านี้ตายไปพี่ก็เอาไปไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นพี่เตรียมพร้อมที่จะเจอกับ คนขี้โกงคน หักหลังคนไม่รู้บุญคุณคนพวกเนรคุณพวกอกตัญญูพี่พร้อมที่จะเจอคนพวกนี้เพราะอะไรเพราะพี่ไม่ได้คาดหวังไง คือให้ไปพี่ไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยแกต้องให้นี้ฉันกลับไม่มันจบไปตั้งแต่ศึกสายเลือด สองพันสิบสี่ แล้วพี่ไม่ได้คาดหวังนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่รู้สึกเจ็บปวดไม่เพราะละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราให้โดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน โอเคนะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยคนฟังคลิปนี้เนี่ยจะยี่สิบนาทีละ คงจะได้อะไรจากพี่บ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้ว อ่ะ ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ คลิปนี้นะคะ พี่ขอขึ้นโปรเจกต์แรกของปี สองพันสิบเก้า นี้นะคะ ถ้าใคร สนใจก็โทรไปได้นะคะ น้องเลขาพี่นะคะเขาเป็นทั้งเลขาเป็นทั้งหุ้นส่วนพี่นะคะ ชื่อน้องก้อยนะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้งเบอร์ไว้นะคะ โปรเจกต์แรกของพี่ในปีนี้นะคะ พี่อยากแบ่งเบาภาระน้องๆราศีมีนนะคะที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ และมีบุตรมีลูกนะคะ พี่จะให้ทุนทุนเกี่ยวกับเสื้อผ้านักเรียนชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนอะไรพวกเนี้ยนะ คือ ทุนสิบทุน นะคะทุนละ หนึ่งพัน บาทสิบทุนนะคะ โดยกติกาคร่าวๆเดี๋ยวไปเอารายละเอียดตอนโทรไปคุยกับน้องก้อยนะคะ กติกาคร่าวๆคือคุณต้องเป็นคนราศีมีน และคุณจะต้องมีลูกที่อยู่ในวัยเรียน เรียนชั้นไหนระดับไหนไม่รู้เรามีวิธีตรวจสอบของเรานะคะ คือหนึ่งต้องคุณต้องเป็นคนราศีมีน สองคุณต้องมีบุตร นะอยู่ในวัยเรียน นะถึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับทุนนี้นะคะ ทุนนี้จะปิดสิ้นเดือนมีนาคมสิ้นเดือนหน้าพี่จะเข้ามาปิดใต้คลิปนี้เองว่าปิดแล้วนะคะแล้วน้องก้อยเขาจะส่ง นะคะส่งนะคะ รายชื่อพี่จะมาขึ้นให้นะคะสิบคนที่ได้รับทุนจากพี่นะคะทุนละ หนึ่งพัน บาทสิบทุน รวมมูลค่าทุน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับสำหรับ เสื้อผ้าชุดนักเรียน อุปกรณ์การเรียนต่างๆรองเท้าพละต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียน เพราะว่าพี่ต้องการที่จะแบ่งเบาภาระนี้ความกังวลใจนี้ของคุณที่จะเปิดเทอมในเทอมหน้าที่กำลังจะมาถึง ออกไป ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดเลย นะเอา สติจิตใจพลังไปดิวไปต่อสู้กับปัญหาอื่นที่เข้ามาเพราะมันอาจจะมีปัญหาอื่นรุมเร้ามากมายคุณตัดปัญหาปัญหาว่าฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกไปซื้ออุปกรณ์การเรียนไปซื้อกระเป๋านักเรียนไปซื้อ อะไรก็แล้วแต่ ออกไป นะคะพี่แครี่ปัญหานี้ไว้ให้นะคะมันไม่ใช่เงินหมื่นเงินล้านเอาเงินหมื่นแต่ไม่ใช่เงินแสนเงินล้านแต่มันจะมาทีๆแบบนี้บ่อยๆเป็นระยะตลอดทั้งปีนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ขอขึ้นโปรเจกต์แรกของพี่ก่อนทุนนี้เพื่อน้องนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจสนใจนะคะปิดสิ้นเดือนมีนาคมวันสุดท้ายแล้วพี่จะมาปิดใต้คลิปนี้ว่าปิดแล้วนะคะโทรไปหาน้องก้อยได้นะคะแล้วน้องก้อยเขาจะมีวิธีตรวจสอบแล้วจะรับเรื่องไว้นะคะแล้วพี่จะมาคัดถ้ามันเกินสมมติมันเยอะคัดคนที่มีความจำเป็นมากที่สุดตามมาตรฐานการคัดของเราเรามีมาตรฐานของเราชัดเจนนะคะแต่ถ้าคุณไม่ใช่ราศีมีนนะคะเรามีวิธีการตรวจสอบถ้าคุณไม่ใช่ราศีมีนและคุณไม่มีลูกเล็ก ไม่ต้องโทรนะคะนะคะพี่ขอโปรเจกต์นี้พี่ขอช่วยตรงนี้ก่อนนะจ๊ะยังไงพบกันใหม่อาทิตย์หน้าถ้าเกิดมีคนตามพี่เยอะๆส่งไว้ใต้คลิปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวบางทีอาจจะเป็นไลฟ์สดแล้วมาคุยกันแชทสดเลยโอเคนะคะขอให้เจอสิ่งดีๆค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอ้ออีกนิดนึงยังไม่จบถ้าคุณคิดว่าโปรเจกต์ของพี่นะคะทุนนี้เพื่อน้องเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลัง มีความทุกข์และแบ่งเบาเขามาได้บ้าง แชร์ได้นะคะถ้าอยากแชร์ก็แชร์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์นะคะเพื่อเพื่อนร่วมโลกนะคะถ้าอยากแชร์ก็แชร์ถ้าอยากกดไลค์ก็กดนะคะแต่ถ้าอยากคอมเมนต์ก็แลกเปลี่ยนกันได้กดอะไรก็ไม่ว่าอีกนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าคิดว่าโครงการของพี่ทุนนี้เพื่อน้องมีประโยชน์รบกวนแชร์ออกไปนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆสุดพี่อยากจะส่งเงินจำนวนเนี้ย ทุนเนี้ยไปถึงคนที่เขามีความจำเป็นมากจริงๆนะจ๊ะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ